ทุกๆช่วงเวลาที่สังคมไทยต้องเจอเจอวิกฤตหรือความยากลำบากหน่วยงานคาทอลิกของเราก็ไม่ลืมกันครับโดยผ่านทางการไลฟ์สดในวันนี้เราจะส่งความช่วยเหลือกันเราจะส่งมอบกำลังใจให้แก่กันนะครับและนอกจากนั้นเรายังช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่วยงานของพระศาสนาจักรต่างๆที่ได้ช่วยเหลือกันในช่วงเวลาแห่งวิกฤตนี้นะครับรวมทั้งถ้าทำได้เราก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งครับในการทำให้ความช่วยเหลือนั้นเป็นจริงด้วยการรับบริจาคทั้งปัจจัยทั้งข้าวของเงินทองเครื่องใช้หรืออะไรที่จำเป็นครับแต่ว่าวันนี้แน่นอนครับเราคงไม่สามารถที่จะ ไปในส่วนของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยแต่เพียงหน่วยงานเดียวได้นะครับเราได้เชิญคุณพ่อไพรัตน์ศรีประเสริฐคุณพ่อสวัสดีครับ คุณพ่อก็รับผิดชอบเป็นผู้ช่วยกรรมาธิการฝ่ายสังคมในสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงแล้วแน่นอนนะครับเราได้เรียนเชิญซิสเตอร์สมจิตทรัพย์อปมัยสวัสดีครับ ซิสเตอร์เป็นที่ปรึกษานะครับของคณะพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพซึ่งพี่น้องคงจะได้ติดตามข่าวแล้วก็พบว่าเคยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่คลองเตยก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิดครับวันนี้เรามาฟังทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวต่างๆที่เราจะค่อยๆคุยกันครับแต่ก่อนอื่นหมดอยากให้คุณพ่อไพรัตน์ครับได้บอกเล่าเรื่องราวสรุปสรุปภาพรวมๆให้เราฟังหน่อยครับว่างานสังคม กับบรรยากาศหรือสิ่งที่เป็นในช่วงของโควิดเนี่ยครับเราเราทำอะไรไปบ้างแล้วแล้วก็เรามีหลักคิดยังไงในการปฏิบัติในกิจกรรมเหล่านี้ครับ
ครับส่วนใหญ่แล้วเเราก็ทำงาน สู้กับโควิดโดยผ่านทางเครือข่ายฝ่ายสังคมของแต่ละสังคมและก็องค์กรนักบวชนะครับ อันดับแรกที่สุดก็คือ ให้องค์ความรู้เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิด ให้กับเครือข่ายของเราผ่านทางกลุ่มไลน์ ของแต่ละแต่ละสังคมนะครับว่าควรจะทำอะไรอย่างไร
ครับ
อันที่สองก็คือ ส่งความช่วยเหลือให้กับเครือข่ายของพวกเราในการที่จะไปช่วยชุมชนต่างๆ สิ่งที่เราส่งความช่วยเหลือไปส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่องเครื่องมือ เครื่องมือเช่นหน้ากากเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างนี้ครับ นะแล้วอันที่สามสิ่งที่สามที่ส่งก็คือปัจจัยเพราะว่าบางแห่งเนี่ยเขาก็มีการ รวบรวมเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อไปช่วย ตามชุมชนเพราะว่าสิ่งที่ กลุ่มที่มีความยากลำบากก็คือกลุ่มกลุ่มชุมชนทั้งหลายเพราะนั้นบรรดาเครือข่ายสังคมก็จะไปช่วยเหลือ
ครับ ทีนี้อยากจะเรียนถามซิสเตอร์ครับเห็นว่ามีในกรณีที่เกิดขึ้นของที่คลองเตยอันนี้มันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วก็ทางคณะเองได้ให้ความช่วยเหลือหรือว่าดำเนินการยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ครับ
ค่ะสำหรับคลัสเตอร์ที่คลองเตยเนี่ยความจริงแล้วการที่คณะออกมาให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะจากคลัสเตอร์ที่คลองเตยแต่มันมาจากความเป็นนักบวชของเราที่เราบอกว่าเราอยู่ไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้อยู่เฉยๆไม่ได้เราจึงคิดที่จะทำอะไรบางสิ่งแต่พอคลัสเตอร์คลองเตยระเบิดตูมขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีที่ทำให้เราต้องรีบลงมือเป็นรูปธรรมที่สุดโดยเริ่มที่คลองเตยเพราะเราเองก็เป็นชาวคลองเตยนะคะเราก็เลยเริ่มโดยการที่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราคิดก็คือว่าผู้คนตกงานผู้คนถูกกักตัวผู้คนติดเชื้อเพราะฉะนั้นอาหารแล้วก็การยังชีพให้อยู่รอดอันนั้นต้องมาก่อนเราจึงเริ่มที่จุดนี้ค่ะ
ครับทีนี้พอเราเริ่มที่จุดนี้เราเราทำอะไรบ้างครับในในในรายละเอียดต่างๆ
ค่ะตอนนี้เราที่จริงเราทำเป็นเครือข่ายด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามลำพังเราเราก็เริ่มที่จริงคลองเตยเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยเขามีคลองเตยโมเดลโดยมีวัดสะพานเป็นศูนย์เราก็เข้าไปที่วัดเลยแล้วก็เข้าไปพบปะกับทางท่านเจ้าอาวาสเพื่อที่จะดูว่าหนึ่งเขาทำอะไรอยู่เขาต้องการอะไรเพราะเขาเป็นศูนย์ทางภาครัฐอยู่ในเขตพื้นที่นั้นแล้วก็อันที่สองเราก็ทำกับทางคุณพ่ออเล็กซ์ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในชุมชนโดยตรงเลยคือเราเราเราพยายามประสานเครือข่ายอย่างนี้แล้วก็เลยทำให้เรารู้ว่าเนื่องจากว่าพอมีคนต้องติดเชื้อเนี่ย คลองเตยโมเดลเขาจะนำผู้ติดเชื้อเนี่ยเข้ามาแยกออกจากชุมชนให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เขาแพร่เชื้อต่อไปเพราะฉะนั้นคนติดเชื้อมาอยู่ที่วัดก่อนแล้วคนที่เป็นผู้เสี่ยงสูงของครอบครัวที่คนติดเชื้ออยู่นั้นน่ะก็ต้องถูกกักตัวทันทีดังนั้นสิ่งที่สำคัญประการแรกและสำคัญที่สุดอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดคืออาหารเราก็เลยเริ่มดำเนินการทั้งด้านอาหารสดอาหารอาหารกล่องที่อาหารปรุงสุกรวมทั้งถุงยางชีพที่จะให้เขาอยู่ได้ในสภาพแบบนั้นนะคะแล้วก็เลยแล้วเราก็เสาะแสวงหาผู้ที่เขาชุมชนต่างๆซึ่งมีอยู่ประมาณถึง สี่สิบสาม ชุมชนยังไม่รวมชุมชนที่ไม่ได้รับการจดทะเบียนที่ประสบความผลกระทบตรงนี้ที่เราก็ออกไปที่จะประสานกับเครือข่ายของวัดและเครือข่ายของคุณพ่อ ที่เป็นธรรมทูตคุณพ่ออเล็กซ์ที่จะเข้าให้ถึงผู้ที่เดือดร้อนเหล่านี้ค่ะ
ครับทีนี้ที่ซิสเตอร์เล่าให้ฟังว่าในรายละเอียดเราก็จัดการแบบนั้นแบบนี้อันนี้ถ้าถ้ารายละเอียดกว่านั้นในเชิงประสบการณ์ครับว่าเราต้องเข้าไปแจกอาหารเองไหมเราต้องต้องต้องยังไงต่อไปครับมีความน่าวิตกน่ากลัวยังไงไหมหรือว่ายังไงครับตรงนี้
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นที่คุณพ่อถามนะคะ
ครับครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ที่ไม่พูดตรงนี้ไม่ได้ก็คือว่าในขณะที่เราเริ่มริเริ่มที่จะทำงานแบบนี้ ก็มีผู้คนต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมงานกับเราร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเรามากเลยทีเดียว
ครับ
เนื่องจากเราทำงานในในคณะเราเนี่ยเรายังมีมูลนิธิที่ชื่อว่ามูลนิธิพระฤทัยอุปถัมภ์ด้วยด้วยการใช้เครือข่ายของมูลนิธิพระฤทัยอุปถัมภ์ซึ่งเป็นมูลนิธิของคณะเนี่ยก็ทำให้มีผู้ร่วมงานก็ดีคนรู้จักซิสเตอร์ก็ดีหรือคนที่ไม่ได้รู้จักซิสเตอร์แต่รู้ว่าเราทำก็ร่วมมือสนับสนุนเข้ามาเป็นทั้งข้าวของทุกประเภทที่จำเป็นสำหรับกรณีแบบนี้แล้วก็รวมทั้งให้สนับสนุนมาเป็นงบประมาณที่เราสามารถที่จะเอามาทำ
ครับ
จากนั้นเนี่ยเมื่อเราเราก็เหมือนกับเป็นแหล่งผลิตรายใหญ่นะคะว่าผลิตอะไรก็ได้ที่มันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ตามการร้องขอหรือตามที่เราเสาะแสวงหาและเราทราบว่าเขาต้องการจากนั้นเราก็ทำเป็นในสองกรณีอาจจะสองสามกรณีในส่วนของศูนย์กลางเนี่ยเราแบ่งเครือข่ายออกมาว่าส่วนหนึ่งก็ประสานกับทางวัดสะพานเพื่อที่จะได้เครือข่ายของชุมชนที่เราจะเข้าให้ถึงชุมชนจริงๆโดยผ่านทางผู้ประสานงานของทางชุมชนโดยตรงอีกฝ่ายหนึ่งก็ผ่านทางทางคุณพ่ออเล็กซ์ซึ่งซึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าถึงชุมชนอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งสายกันออกไปตัวซิสเตอร์เองก็จะเข้าไปอาจจะไม่ได้เข้าไปในทุกบ้านทุกประตูโดยตรงแต่จะผ่านเครือข่ายต่างๆและก็เข้าไปในศูนย์ต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะนำความช่วยเหลือต่างๆเข้าไปค่ะ
ครับตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างดีขึ้นแล้วหรือว่ายังไงครับของทางฝั่งคลองเตย
เท่าที่เท่าที่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ของของศูนย์ของคลองเตยเลยเนี่ยตัวคลองเตยเองเนี่ยถ้าเทียบกับขณะที่ตอนนี้คลัสเตอร์พวกแคมป์แรงงานต่างๆเกิดขึ้นคลองเตยก็เลยดูอาจจะแผ่วลงบ้างบ้างหมายความว่าไม่ใช่แผ่วลงในเชิงแต่หมายความว่าความร่วมมือในชุมชนคลองเตยเนี่ยสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะคะ
ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยครับอยากจะร่วมสนับสนุนหรือบริจาคนะครับทาง สภาพระสังฆราชเองนะครับผ่านทางหน่วยงานสังคมนะครับเราก็มีเบอร์บัญชีครับที่ชื่อว่ามิสังโรมันคาทอลิกสภาพระสังฆราชคาทอลิกนะครับวงเล็บคาริตัสไทยแลนด์เดี๋ยวคงจะขึ้นให้นะครับแล้วก็ธนาคารทหารไทยสาขาสุรวงศ์นะครับเลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับอันนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจที่จะบริจาคเป็นปัจจัยนะครับก็สามารถบริจาคเข้ามาทางนี้ได้นะครับแล้วก็เมื่อ มีการบริจาคแล้วนี่นะครับเราก็ส่งหลักฐานนะครับการบริจาคต่างๆเข้ามายังไลน์ที่เห็นและเป็นอยู่ตรงนี้นะครับรวมทั้ง ในแง่ของสิ่งของครับเท่าที่ฟังนะครับก็ยังมีทั้งเรื่องของอาหารหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆนะครับก็แสดงเจตจำนงเข้ามาได้นะครับตามไลน์ที่ปรากฏอยู่ทางนั้นนะครับผมว่าเดี๋ยวผมชวนคุณพ่อไพรัตน์กับซิสเตอร์นะครับเราพูดคุยครับกับคุณพ่ออเล็กซานโดนะครับคุณพ่อครับคุณพ่ออยู่ในสายกับผมอยู่ไหมครับเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับคุณพ่อครับคุณพ่อสบายดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> เหนื่อยไหมครับช่วงนี้
สบายดีสบายดี
ครับครับคุณพ่อครับเอ่อเดี๋ยวคุณพ่อแนะนำตัวนิดนึงนะครับก่อนที่จะเล่าสถานการณ์ของชุมชนครับว่าคุณพ่อ ชื่ออะไรตอนนี้ดำรงตำแหน่งหน้าที่อะไรเป็นมิชชันนารียังไงแล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลช่วยเหลือสังคมหรือในงานอภิบาลยังไงนะครับ
อืมครับเอ่อผมชื่อพ่ออเล็กซ์นะครับปัจจุบันผมเป็นอธิการของคณะซาเวเรียนที่ประเทศไทยนะครับเรามาประเทศไทยประมาณสิบปีที่แล้วนะครับแต่อยู่ที่คลองเตยประมาณห้าปีนะครับ จิตอารมณ์ของเราก็คือเป็นธรรมทูตทั่วโลกนะครับแล้วก็ไปโดยเฉพาะในสถานที่ต่างๆที่ยังไม่มีคาทอลิก ที่พ่อบอกนะครับเอ่อคณะซาเวเรียนอยู่ที่คลองเตยห้าปีแล้วนะครับงานประจำของพ่อนะครับแล้วก็ของครูที่ที่อยู่กับพ่อนะครับก็คือลองชุมชนประจำวันก็คือทุกวันนี่เป็นงานหลักของเรา ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้จักสถานที่ที่เราอยู่นะครับแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในชุมชนต่างๆเหมือนที่ซิสเตอร์บอกเมื่อกี้นะครับที่คลองเตยมีชุมชนในอาร์ตประมาณสี่สิบสี่ชุมชนนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะไปทุกที่เพราะว่ามันเยอะมากนะครับคนเยอะ แต่เราสามารถที่จะไปประมาณยี่สิบชุมชนนะครับแล้วก็งานหลักของเราก็คือไปเยี่ยมผู้ป่วยคนที่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเอ่อผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆเพราะว่ามีเด็กหลายคนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ที่ต้องการคนช่วยเหลือในการศึกษาหรือรายเรื่องต่างๆคือชีวิตของคนที่อยู่ในชุมชนคลองเตยนะครับปกติลำบากไม่ง่ายมีปัญหาต่างๆและตั้งแต่โควิดมามาที่ที่คลองเตยนะครับคือชีวิตลำบากลำบากมากกว่าเดิมนะครับ เอ่อแต่เรา ที่รู้จักสถานที่เราสามารถที่จะเอ่อเข้าใจสถานการณ์ที่เอ่อมีปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็รู้จักคนต่างๆที่อยู่ในชุมชนเมื่อกี้ซิสเตอร์พูดถึงสตรีอาสาหรือประธานชุมชนหรือครูที่อยู่ในชุมชนต่างๆที่สามารถประสานงานกับเราเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนที่ต้องการมากที่สุดเพราะว่าเราเห็นว่าในชุมชนมีคนเยอะ ความจริงบางทีเราไม่สามารถที่จะช่วยทุกคนได้เพราะว่าเยอะมากแล้วก็เราพยายามที่จะช่วยคนที่ต้องการมากที่สุดคนที่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวคนที่ไม่มีอาหารจริงๆเอ่อผู้ป่วยหรือเด็กๆที่ไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองนะครับ ปัญหาที่เราเอ่อเห็นคือ กักตัวในชุมชนไม่ง่ายเพราะว่าบ้านมันแคบแล้วก็บางทีมีคนที่กักตัวในบ้านบ้านที่แคบอาจจะมีห้องเดียวมีเจ็ดแปดคนกักตัวไม่ได้คือมันยากยากโดยเฉพาะถ้ามีเด็กๆที่ไม่สามารถที่จะอยู่สิบสี่วันที่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงมันมันยากแล้วก็เราพยายามที่จะแจกชุดด้วยชุดหน้ากากเจลเยอะเพื่อจะได้คนที่ช่วยเหลือคนที่แจกอาหารที่ซิสเตอร์เตรียมหรือที่คนอื่นเตรียมสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้
คุณพ่อไพรัตน์ของเรานะครับก็นอกจากจะดูแลฝ่ายสังคมแล้วก็ปัจจุบันก็ยังเป็นเจ้าคณะหรือว่ารักษาการฮะผมเรียกยังไงดี
ก็
ก็เจ้าคณะนั่นแหละฮะ
ครับ
อ่าเจ้าคณะคามิเลียนนี่แหละครับทีนี้ ข่าวหนึ่งที่ทุกคนคงผ่านตากันบ้างนะครับเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันว่าคามิเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์ปราจีนบุรีเนี่ยพบผู้ติดเชื้อครับคุณพ่อเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับก่อนที่เราจะคุยกับคุณพ่อปรีดาที่เป็นผู้อำนวยการครับ
ครับก็สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุ Camillian Social Center ปราจีนบุรีเนี่ย ก็เป็นสถานสงเคราะห์ที่เป็นสงเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีผู้สูงอายุแปดสิบกว่าท่าน มีเจ้าที่สามสิบกว่าท่าน ก็ยังไงผู้สูงอายุไม่สบายก็ต้องไปโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งก็ต้องไปกับกับหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยแหละนะครับโอกาสแม้แต่ระวังยังไงก็ยังมีโอกาสทุกวันจะวัดอุณหภูมิยังไงโอกาสมันก็เกิดขึ้นผู้สูงอายุ สามท่านมีติดเชื้อโควิดนะครับก็เลยต้องตรวจ ต้องตรวจพอตรวจไปก็เพราะว่าในจำนวนเนี้ยนะครับในที่สุดแล้ว ก็มีสิบเอ็ดท่านรวมทั้งเจ้าที่หนึ่งท่านนะครับสิบเอ็ดท่านเนี่ย นะครับก็ติดเชื้อโควิดเพราะฉะนั้น ก็ทางสาธารณสุขจังหวัดกับทางหน่วยงานป้องกันโรคของพื้นที่อำเภอศรีมโหสถ ก็ได้ความช่วยเหลือดีมากมาช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเอา คนที่ติดเชื้อไปที่โรงพยาบาล อภัยภูเบศรประจำจังหวัดแล้วก็มาช่วยปรับพื้นที่ข้างในเพื่อจะตรวจทุกคนแล้วก็แยกแยะคนที่เสี่ยงสูงคนที่เสี่ยงต่ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ช่วยช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ณอันนี้ก็กำลังควบคุมอยู่ในกักกันสักสิบสี่วันหรือจะมากกว่านี้ยังไม่รู้แต่ได้ทำการแยกอะไรซึ่งสิ่งต่างพอสมควรแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับรายการคาทอลิคไทยบรรเทาภัย COVID-19 นะครับก็คงต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับทีมงานที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับก็ขอบคุณซิสเตอร์สมจิตทรัพย์อัปมัยนะครับที่ปรึกษาคณะพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพนะครับขอบคุณคุณพ่อไพรัตน์ศรีประเสริฐนะครับผู้ช่วยกรรมาธิการฝ่ายสังคมในสภาพระสังฆราชนะครับแล้วก็น้องๆทีมงานนะครับแน่นอนครับเราคงไม่ทราบว่าโควิดนั้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่แต่ความช่วยเหลือของเรานั้นสามารถหลั่งไหลมาผ่านทาง เบอร์บัญชีนะครับที่พี่น้องได้เห็นผ่านทางช่องทาง ไลน์ Facebook มันไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยเฉพาะปัจจัยเท่านั้นนะครับแต่เราสามารถช่วยกำลังใจช่วยแรงหรือที่คุณพ่อไพรัตน์ได้บอกว่าช่วยอย่าป่วยนะครับเพื่อมาเป็นกำลังสำคัญในการดูแลกันนะครับหรือว่าช่วยเป็นกองหลังอย่างอย่างอย่างที่ซิสเตอร์ได้พยายามเล่าให้พวกเราฟังหรือกองหน้าที่เราเห็นนะครับผ่านทางคุณพ่อเล็กหรือว่าคุณพ่อปรีดานะครับแล้วพวกเราแต่ละคนจะช่วยเหลือกันครับโควิดเราไม่แน่ใจว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่แต่ความช่วยเหลือความรักจะดำเนินต่อไปท่ามกลางวิกฤตเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสเพื่อเราจะได้รักและรับใช้ไม่เพียงแต่พูดหรืออ่านจากคำสอนในศาสนาเท่านั้นแต่ทำให้เป็นภาคปฏิบัติครับวันนี้สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนะครับร่วมกับ Caritas Thailand ขอลาไปก่อนนะครับในโอกาสที่เหมาะสมเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อบอกเล่าเรื่องราวเพื่อรวบรวมกำลังใจความรู้สึกดีๆที่จะส่งมอบต่อกันในวาระต่อไปตามคำสั่งสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นก็คือรักซึ่งกันและกันรักพระเป็นเจ้าผ่านทางเพื่อนมนุษย์ที่เราใช้ชีวิตอยู่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในวันเวลาที่เหมาะสมในวันเวลาพิเศษพิเศษแม้ว่าจะมีเรื่องราวที่มีความทุกข์มีความยากลำบากแต่ว่าในวันเวลาเหล่านั้นความพิเศษจะทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาบนถนนรังสิตนครนายก เปิดสอนหลักสูตรนานาชาติสื่อการสอนภาษาอังกฤษประกอบด้วย ห้า คณะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ และอีก สิบห้า สาขาที่ นอกจากเงินกู้กยศแล้ว วิทยาลัยพร้อมมอบทุนเรียนดีจำนวนมาก เปิดรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา การศึกษาเพื่ออนาคต
เพราะทุกคนมีหน้าที่ จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าสิ่งที่เราทำทุกวันมีความหมาย เราไม่เคยเหนื่อย เราไม่เคยท้อ เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อหน้าที่ของเรา บริษัทจอห์นปอลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบ นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในมิสซาสมโภชพระจิตเจ้าณพระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ในบทเทศน์พระองค์ทรงระลึกถึงพระสัญญาของพระเยซูเจ้าที่จะทรงส่งพระจิตมาให้บรรดาศิษย์ของพระองค์ พระจิตผู้ทรงเป็นของประทานอันสูงสุด เป็นของประทานแห่งของประทานทั้งหลาย พระจิตพระผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของพระเจ้า
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi. E con il tuo spirito.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มเทศสอนโดยทรงนำสัตบุรุษพิจารณาความหมายของธรรมล้ำลึกแห่งพระวาจาที่ยากแก่การแปล ซึ่งเป็นคำที่พระเยซูเจ้าทรงใช้พรรณนาถึงพระจิตเจ้า นั่นก็คือคำว่าผู้ช่วยเหลือ พระองค์ตรัสว่า คำว่าผู้ช่วยเหลือนั้นมันมีความหมายสำคัญอยู่สองความหมาย ก็คือนอกจากจะหมายถึงพระผู้ทรงให้ความช่วยเหลือแล้ว ก็ยังหมายถึงพระผู้ทรงปลอบโยนด้วย จากนั้นพระองค์จึงทรงตั้งข้อสังเกตถึงคำว่าผู้ช่วยเหลือในแง่มุมของการเป็นผู้ปลอบโยน พระองค์ตรัสว่า ในยามยากลำบากเรามองหาการปลอบใจ แต่ก็มีบ่อยครั้งที่เรามักจะมองหาแต่การเยียวยาทางโลก ซึ่งมันไม่เป็นสิ่งถาวร เพียงแต่มันช่วยแก้ได้เพียงครั้งคราวเหมือนกับยาแก้ปวด ซึ่งมันสามารถบรรเทาอาการให้เราได้ แต่มันก็ไม่สามารถจะรักษาเราให้หายขาดได้ แต่ก็ยังมีบางคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขารักเราในสิ่งที่เราเป็น เขาสามารถจะมอบความสงบสุขให้กับจิตใจของเราได้ มิใช่เพียงแค่ทำให้เรารู้สึกเท่านั้น และนี่ก็คือคำตอบ เขาผู้นั้นคือพระจิตเจ้าองค์ความรักของพระเจ้า พระจิตผู้ทรงกระทำในจิตวิญญาณของเรา ทรงติดตามเรา และทรงเป็นบ่อกเกิดแห่งความสบายใจของเรา
Verrà il Paraclito che io manderò dal Padre.
ต่อมาพระสันตะปาปาทรงกระตุ้นทุกคนให้เปิดใจรับพระจิตเจ้า
Il dono definitivo, il dono dei doni.
เพื่อเป็นดั่งแนวทางในการเผชิญกับความ มืดมิด
Vogliamo oggi questa parola non facile da tradurre
ความเจ็บปวด และความอ้างว้างในชีวิตของเราพระองค์ตรัสว่า
in quanto racchiude in sé
โลกยกย่องเราเฉพาะ
più significati.
เมื่อสิ่งต่างๆเป็นไปด้วยดี
La paura. Vivevano nel timore davanti agli occhi
แต่โลกจะประณามเรา ทันทีเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามนั้น
avevano tutte le loro fragilità, i loro fallimenti,
เหมือนกับที่จิตชั่วหรือปีศาจมันทำ
i loro peccati. Avevano rinnegato Gesù Cristo.
แต่ประสบการณ์ของบรรดาอัครสาวกจะทำให้เรามี ความหวัง
Gli anni
คือ แม้พวกเขาจะมีความหวาดกลัวอ่อนแอ
passati con Gesù non li avevano cambiati,
และล้มเหลว แ ต่ทุกอย่างก็พลันเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาได้รับพระจิต
continuavano a essere gli stessi. Poi
และในขณะที่ความอ่อนแอและปัญหาของพวกเขายังไม่หมดไป
E tutto cambia. I problemi e i difetti rimangono gli stessi,
แต่พวกเขาก็ไม่ได้หวาดกลัวไปกับมันหรือกับคนที่
eppure
ตั้งตนเป็น
non li temono più, perché non temono nemmeno chi vuol fare loro del male.
ศัตรูกับพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาได้รับการ ปลอบโยนจากพระเจ้า
Si sentono consolati dentro
เป็นการปลอบโยนและการให้ความช่วยเหลือภายในที่เพียงแค่
e vogliono riversare fuori la consolazione di Dio.
อยากจะให้พวกเขาแบ่ง ปันมันออกไปและเป็นประจักษ์
Prima impauriti, ora hanno paura solo di non testimoniare l'amore ricevuto.
พยานถึง ความรักนี้ที่ได้รับเท่านั้น และทุกวันนี้เราก็ด้วยที่ได้รับการเรียกร้องให้เป็นประจักษ์พยานถึงพระจิตเจ้า
Paraclito poi è l'avvocato. Nel contesto storico di Gesù,
ให้กลับเป็นผู้ช่วยเหลือและผู้ ปลอบโยนในโลก
l'avvocato non svolgeva le sue funzioni come oggi.
ของเรา เ พื่อสร้างความสบายใจที่พระจิตเจ้าทรงนำมา
Anziché parlare al posto dell'imputato,
เรา สามารถทำเช่นนี้ได้ด้วย
gli stava di solito accanto e gli suggeriva all'orecchio gli argomenti per difendersi.
การเข้าใกล้ชิดผู้อื่นโดยผ่านการสวดภาวนาและการให้ความใกล้ชิดที่ไม่ใช่เพียงแค่ไปพูดดีๆกับเขาเท่านั้น
Così fa il Paraclito, lo spirito della verità,
เราต้องเป็นคนคิดในแง่บวก
che non si sostituisce a noi.
และมิใช่เพียงแค่ชี้ว่าสิ่งใดผิดเท่านั้น
Il Paraclito consiglia cerca l'insieme.
แต่ให้ประกาศพระวาจาด้วยความชื่นชมยินดี
L'insieme, non la parte. Lo spirito non plasma degli individui
นำ ความรักของพระเจ้ามาสู่โลก และเป็นประจักษ์
chiusi,
พยานถึงความเมตตา
ma ci fonda come Chiesa nella multiforme varietà dei carismi, in un'unità
ต่อมาประเด็นหลักที่สองในบทเทศพระองค์ทรงมองไปยังความหมายในแง่มุมของการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือพระองค์ตรัสว่า
che non è mai uniformità. Il Paraclito afferma il primato dell'insieme. Nell'insieme,
ในฐานะจิต
nella comunità, lo Spirito predilige agire
วิญญาณแห่งความจริงพระจิตเจ้าทรงปกป้องเราจากกลอุบายของปีศาจ
e portare novità. Cerchiamo l'insieme.
โดยทรงดลบันดาล ความคิดและความรู้สึก
E il nemico vuole che la diversità
พระจิตเจ้าทรงนำเสนอแต่มิได้บังคับในขณะที่จิตชั่วเจ้าปีศาจร้ายมันกลับล่อลวงเราให้พ่ายแพ้ต่อการประจนแทน
si trasformi in opposizione e per questo ne fa venire ideologie.
และเราก็มียาถอนพิษอยู่ตรงนี้ด้วยสามขนาน
Dire no alle ideologie, sia l'insieme.
ขนานแรกก็คือพระจิต
Infine,
ทรงแนะนำเราให้ดำเนินชีวิตอยู่กับ
il terzo grande consiglio:
ปัจจุบัน
mette Dio prima del tuo io.
ไม่ถูกพันธนาการไปด้วยความผิดพลาดในอดีต หรือถูกแช่แข็ง
È il passo decisivo della vita spirituale,
ด้วยความหวาดกลัวในอนาคต
che non è una collezione di meriti e di opere nostre,
ไม่มีเวลาไหน ที่จะดีไป กว่าตอนนี้แล้ว โอกาสเดียวและเพียงแค่เวลาเดียวเท่านั้นที่จะทำความดี
ma una volere servire.
เพื่อทำให้ชีวิตของเราเป็นของขวัญ ยาถอนพิษขนานที่สองก็คือ พระจิตเจ้าทรงเรียกร้องเราให้เห็นแก่ส่วนรวม คิดให้พ้นจากตัวเราไป คิดในฐานะพระศาสนจักรที่มีความสามารถพิเศษอยู่หลากหลาย และให้มองไปยังความเป็นหนึ่งเดียวกันที่ไม่มีวันเหมือนกัน พระจิตทรงทำงานและทรงนำความแปลกใหม่มาสู่หมู่คณะเหมือนกับบรรดาอัครสาวกที่ล้วนเป็นบุคคลที่แตกต่างกันมากด้วยความคิด วิสัยทัศน์ และพรสวรรค์ แต่ครั้นเมื่อพวกเขาได้รับพระจิตแล้ว พวกเขาก็ให้ความสำคัญกับส่วนรวมซึ่งเป็นแผนการของพระเจ้า หากเรารับฟังพระจิต เราก็จะสามารถมองข้ามความแตกต่างของเรา และยอมรับกระแสเรียกสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สู่ความสามัคคีปรองดอง และสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันในความหลากหลายได้ และที่สุดยาถอนพิษขนานที่สามก็คือพระจิตเจ้ายังทรงเรียกร้องเราให้เปิดใจอย่างอ่อนน้อมต่อพระเจ้าและเอาพระองค์เป็นที่ตั้งด้วยเพราะพระจิตทรงยืนยันถึงความเป็นหนึ่งเดียวในพระหรรษทาน เราต้องทำตัวให้มีที่ว่างไว้สำหรับพระเจ้า และด้วยการทำเช่นนี้เท่านั้นที่เราจะค้นพบตัวเองอย่างแท้จริงและอุดมไปด้วยพระจิต และนี่ก็จะเป็นจริงสำหรับพระศาสนจักรด้วยเช่นกัน เราไม่ควรหลงอยู่กับแผนงานและโครงการต่างๆของเราเองแต่จงเงยหน้าขึ้นมองอยู่เสมอและจดจำไว้ด้วยว่าพระศาสนจักรมิใช่องค์กรของมนุษย์หากแต่เป็นวิหารของพระจิตเจ้า ขอพระผู้ช่วยเหลือของเราที่ปรึกษาแห่งจิตวิญญาณผู้อ่อนหวานทรงโปรดให้เราเป็นประจักษ์พยานถึงวันนี้ของพระเจ้าเป็นประกาศกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวสำหรับพระศาสนจักรและสำหรับมวลมนุษยชาติเหมือนดังอัครสาวกที่ก่อตั้งขึ้นด้วยพระหรรษทานของพระเจ้าพระผู้ทรงสร้างและทรงฟื้นฟูทุกสิ่ง